มีดตัดแต่งก้านกล้วย ชาวสวนกล้วยตานีควรมีไว้ครับ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมมารีวิวมีดแต่งตัดก้านกล้วยในสวนครับ ก่อนรับชมก็กดติดตามให้ได้ครับ เมื่อก่อนนี้จะใช้มีดแบบบ้านๆเดิมๆครับ วันนี้ได้สั่งซื้อมีดที่เขาลงใน YouTube ครับ เลยมาแกะกล่องดูก็เข้าท่าดีครับ เดี๋ยวจะลองไปใช้ของจริง ราคาก็ไม่แพงเท่าไรครับ ด้ามหนึ่งก็ไม่เกินร้อยกว่าบาทครับ พอดีว่าจะเอามาใช้ตัดก้านกล้วยนะครับ บังเอิญว่าด้ามมันก็สั้นไปหน่อย ก็ต้องใช้ไม้ถูพื้นที่เสียครับ ที่ไม่ใช่แล้วครับ เอามาต่อครับ รูมันก็เข้ากันได้พอดีครับ แล้วก็เอาตะปูยึดไปครับ สอดเข้าไปแล้วก็ตะปูยึดไปครับ เสร็จแล้วก็จะไปลองตัดกันไปดูว่ามันจะคมขนาดไหนครับ เอามาดูกันครับจะใช้ไม้หรือไม้ไผ่ลวกมาต่อก็ได้ครับ ขนาดยาวตามต้องการดีครับ จะเอายาวขนาดไหนกันครับผมลองเอามาทดสอบดูใช้ง่ายสะดวกสบายครับ ได้ผลดีคมมากๆครับ ตัดขาดทันใจจริงๆครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือมันเหมาะสำหรับใช้ตัดหญ้าในสวน หรือหญ้าตามคันนาครับ ถ้าตัดกิ่งไม้หรือไม้ท่อนผมว่ามันก็ไม่เหมาะเท่าไหร่ครับงั้นต้องใช้มีด
ไปแล้วล่ะ
ตามผ้าหรือขวานล่ะครับ
ไปเลยป้าไปเลยจ้า
เอามีดที่ซื้อมามันบางครับเวลาตัดไม้กิ่งไม้มันต้องใช้หนากว่านี้ครับ แรงมันไม่พอครับ
ไปเลย
เมื่อก่อนนี่ใช้แบบนี้ครับ ใช้ตัดขาดง่ายกว่ามีดแบบเดิมๆครับ ประหยัดเวลาได้มากกว่าครับ ได้เนื้องานเยอะกว่ามากครับ หลายเท่าตัวครับ เมื่อก่อนนี่ ห้าสิบหกสิบกิโลจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งตอนนี้ก็ย่นเวลามาได้ครึ่งชั่วโมงเองครับ สะดวกสบายมากครับ ทันใจด้วยครับ มีดตัดแต่งก้านกล้วยในสวนแบบนี้ชาวสวนที่ปลูกกล้วยตานีก็ควรมีไว้นะครับ ก็ถือว่า มาเล่าให้พี่น้องบ้านเองได้ฟังกันด้วยครับ